อ่าวันนี้พามาชมปั๊ม ZX สองร้อยขีดหนึ่งนะครับ นี่ มาด้วยอาการช้านะครับ ร้อนแล้วช้านะครับ เราจะมาดูว่า ร้อนแล้วช้าเพราะอะไรนะครับ นี่ครับ หลังเพจครับ หลังเพจจะเป็นรอยลึกนะครับในกล้องมองเห็นบ่นี่นะครับ เป็นเส้นนะครับ นี่ต้องดูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ นี่หลังเพจจะเป็นเส้นครับ เพราะว่าถูกับ ถูกับฝานะครับ นี่ถูกับฝาครับ เดี๋ยวดูให้ให้ดูครับ นี่ให้ถูกับฝาเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เส้นนี้คือเส้นกันน้ำมันนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันรั่วออกนี้ก็คือจะไม่มีแรงนะครับ นี่ ถ้าน้ำมันรั่วออกก็คือจะไม่มีแรงครับ นี่สองอันเลยนะครับ นี่ หน้าแรกนะครับ หน้าแรก แล้วก็หน้าสองก็คือ หน้าบล็อกกับเพจวาล์วครับ นี่ แต่เพจวาล์วฮิตาชินี่จะแข็งมากนะครับ เพจทองเหลืองเขา แทบจะไม่เป็นเส้นนะครับ จนไหม้ครับแข็งจนไหม้แต่บล็อกนี่จะเป็นรอยแทนครับ บล็อกเป็นเหล็กนี่จะเป็นรอยแทนเลยนะครับ นี่ให้ดูบล็อกครับ บล็อกนี่เป็นเส้นคลื่นเลยนะครับ นี่ บล็อกนี่จะเป็นเส้นเป็นคลื่นเลย แต่เพจนี่จะเรียบครับ แต่จะเป็นรอยไหม้แทนทองเหลืองแข็งจริงครับ ฮิตาชินะครับ นี่ นี่อีกลูกหนึ่งครับ เหมือนกันครับ จนไหม้ครับ แผงไม่เป็นเส้นเลยนะครับ แต่บล็อกจะเป็นคลื่นแทนครับ นี่ ก็คือน้ำมัน ก็จะหนีหน้าบล็อกกับหน้าเพจ หน้าบล็อกหน้าเพจ แล้วก็ หลังเพจกับหลังฝานี่นะครับ กับหน้าฝานะครับ นี่ที่ที่ที่หายกันนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนสามอันนะครับ ฝาบล็อกเพจ พอเปลี่ยนอันไหนอันหนึงจะไม่เข้ากันนะครับ นี่เปลี่ยนอันไหนอันหนึงจะไม่เข้ากัน ถ้าเปลี่ยนถึงว่าบางทีฮิตาชิซ่อมแพงก็ เขาจะเปลี่ยนทีก็ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับ แต่อย่างของเรานี่จะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จะขัดขัดต้องขัดให้หมดด้วยกันนะครับ ขัดให้เข้ากันหมดเลยนะครับ เราจะขัดฝาขัด ขัดหลังเพจให้เข้าหน้าฝา แล้วขัดหน้าเพจให้เข้าหน้าบล็อกนะครับ นี่เราจะขัดประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอะไหล่ตัวอื่นก็ไม่มีเสียอะไรนะครับ หรือตัวอื่นไม่มีเสียอะไร นิ้วสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารอชมอีกทีก็ตอนที่เราเก็บงานนะครับ ให้จำภาพไว้ก่อนนะครับ นี่ เพจแบบนี้นะครับ เพจแบบนี้บล็อกแบบนี้ครับ นี่ หน้าเพจแบบนี้ครับบล็อกแบบนี้ครับบล็อกเป็นลายอย่างนี้นะครับ นี่หลังฝาก็เป็นเส้นอย่างนี้นะครับ นี่หลังฝาให้ดูเป็นเส้นนะครับ นี่หลังฝามันจะเป็นเส้นออกมานะครับ หลังฝานี่คือเป็นเส้นเลยนะครับ เป็นเส้นนี่ครับ เราก็จะเก็บงานให้นะครับ นี่เราก็จะเก็บงานให้ รอชมตอนเราเก็บงานน่าจะทำได้ทำคลิปจะประกอบเทสให้ดูนะครับ ว่า ทำออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับผม อ้าว ZX ร้อย ZX สองร้อยขีดหนึ่งเราพร้อมประกอบแล้วนะครับ ผมนี่ ชุดซ่อมเรามาแล้วครับ ZX สองร้อยนะครับ ผมชุดซ่อมมาแล้ว นี่ไฮไลท์เราอยู่ที่การแลบฝาหลังนะครับ นี่ฝาหลังเนียนๆครับ แล้วเก็บหลังคู่กับนี่นะครับ นี่เรา test เอาจระบี test นะครับที่ใส่จระบีนี่คือ test หน้านะครับ test รอยกินยังไงอะไรยังไงนะครับ นี่พร้อมประกอบชุดซ่อมมา แลบบล็อกปั๊มปั๊มชาร์จก็เหมือน เป็นปั๊มน่าจะเหมือนปั๊มแปลงมานะครับ เพราะว่าปั๊มชาร์จนี่เป็น ปั๊มใส่ลูกใหญ่ครับพี่ก็บอกเป็น control มือลูกนี้ถอดเฟืองออกอันนึง แล้วก็อุดไว้อ่าอย่างนี้มันก็มันก็เหมือนไม่เดิมนะครับแต่พี่เขาบอกว่าซื้อรถรถนอกมาเลยนะครับนี่แต่เขาแต่เขาบอกเป็น control มือปั๊มนี้ลูกใหญ่มากนะครับปั๊มลูกใหญ่มาก เราก็จะเปลี่ยน เช็คลูกปืนแล้วนิ้วล้างแล้วฝาครับไฮไลท์อยู่ที่การแลบ แลบหน้าบล็อกหน้าเพจนะครับเดี๋ยวให้ดูครับนี่ ไฮไลท์ร้านเราครับหน้าบล็อกหน้าเพจต้องเรียบครับนี่ไม่ต้องซื้อนะครับถ้าแลบต้องแลบหมดทุกอันครับ นี่ครับหน้าบล็อกหน้าเพจต้อง สวยๆนะครับ test หน้าให้ อ่าพร้อมประกอบเลยครับทีนี้ รอชมตอน test เลยทีนี้น่าจะรอชมตอน test ได้เลยครับผม เอาประกอบเสร็จแล้วเราก็จะหมุนก่อนนะครับอ่าลื่นๆใช่ไหมเนี่ยเรายังไม่ใส่เฟืองครับ นี่ครับ เอ้ย ทำไมลื่นดีปกติมันจะไม่หนืดใช่ไหม
ไม่ไม่
โอ้
เข้านี่มัน
อ๋อโอเคโอเคขนาดนี้จะจะจะไม่หนืดเท่าไหร่นะครับนี่อ่าเดี๋ยวลอง
อันนี้มันจะมี
ตัวนี้อย่างน้อยก็ test แบบว่าประกอบไม่ผิดนะครับที่เรา test นี่ยังไม่อ้างอิงแต่ว่าต้องมีกำลังอย่างนี้ก่อนนะครับแรงไม่แรงอีกเรื่องหนึ่ง
น้ำมัน
อ่าใส่สักหน่อยใส่สักหน่อย อ่าเดี๋ยวจะ test ให้ดูครับ โอ้ตัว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  เดี๋ยวจะดูว่า มันใส่แล้ว ประกอบมีแรงดันนะครับแต่ก็ยัง แต่ถ้าเกิดเซียนๆก็จะดูได้ว่าได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะรั่วประมาณนี้หารออกมาครับ เฮ้ยทำไมมีน้ำมันไม่ว่าใส่น้ำมันนะดิ เดี๋ยวจะคุยให้หน่อยไม่ได้คุยเลย อ้าว ครับถ้าเกิดอย่างนี้จะถ้าเกิดหมุนลมเจ็บลมอยู่ก็จะดีดีเยอะนะครับอ่าถ้าเกิดเราหมุนลมใช่ เอ้ยอันนี้อันนี้
เฮ้ยไม่แรงเลยเนี่ยจริง
มันเอียงมันปั๊มมันปั๊มมันเอียงตัวนี้มันเอียงอิสระนะมันเอียงหรือเปล่า
ๆบอกผิดแล้วเหรอพี่วัด
เออ มันเอียงเอียงอิสระนะ
ไม่มี
เฮ้ยเป็ดมึงต้องหมุนกลับข้างว่าเฟืองเฟืองมึงต้องหมุนซ้ายดิโอ
โอ้หมุนซ้ายโอ้้ผมไม่ได้เรียนมา
งงตาแตกเลยไม่มีแรงครับลืมนะครับว่าปั๊มหมุนขวาแต่เราต้องเป็นเพลาโน้นต้องเป็นหมุนซ้ายนะครับโอ้โทษทีนี่
เอามันมันชนกัน
หนึ่งก็ไม่มีแรงครับไม่ได้เล่นมุกกันนะครับโอเคโอเค
จริงก็ไม่รู้จริงเลย
โอ้ปั๊มยังไม่มีเฟืองสะพานนะครับเราถอด
อ๋อนี่มีเครื่อง
เราเป็นปั๊มอันนี้หมุนขวาอันนี้จะเป็นหมุนซ้ายนะครับ
คุณไม่บอกผมอ่ะ
อ้าวได้ได้เราต้องเดี๋ยวรอขึ้นเครื่อง test เลยครับผม เตรียมขึ้น test แล้วนะครับ ZX สองร้อยขีดหนึ่งนะครับ น่าจะโซนโซน ภาคตะวันตกนะครับฟังเสียงลูกค้าไม่ได้ถามพอดีด้วย มาทาง พี แอล ขนส่งนะครับ อ่าเดี๋ยวรอชมครับติดเครื่องแล้วจะเป็นยังไงครับผม เอส่งงานปั๊ม ZX สองร้อยขีดหนึ่งนะครับ ลูกนี้เราเปลี่ยนแค่ชุดซ่อมนะครับ แต่ว่าเราแลบค่อนข้างเยอะนะครับ เพจวาล์วกับบล็อก เพจวาล์วกับฝาหลังนะครับ นี่ปั๊มชาร์จก็ ปั๊มมันปั๊มพี่เขาบอกเขาซื้อมาเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าปั๊มถ้าเกิดเป็นปั๊ม control มือถือว่าใหญ่มากนะครับ ปั๊มซื้อเฟืองขนาดหนาเลยนะครับ ปั๊มชาร์จขนาดเราใช้วาล์วดีๆตัวใหญ่เรายังจะคุมไม่ให้อยู่เท่าไหร่นะครับ นี่ปั๊มเป็นสองตอนแต่เขาถอดเฟืองออกนะครับ ถอดเฟืองตอนหลังออกมันดูว่าดูยังไงก็แปลงมานะครับ แต่พี่เขาบอกเดิมนะครับอ้าวนี่ ปั๊ม รหัส P H P V หนึ่งศูนย์สอง G นะครับ นี่เราจะ test ส่งงานด้วย สี่ร้อย สี่ร้อย กิโล หรือประมาณ หกพัน พี เอส ไอ นะครับ อ่าติดเครื่องครับผม มาดูมาดู อ่าครับผม อ่าเดี๋ยว อันนี้เป็ดเอานี่ขึ้นตั้งหน่อยเป็ดนั่นขึ้นเอาอะไรสามสิบพอแล้ว อ่าเร่งเร่งเครื่องหน่อยพี่ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องหน่อย อ่าลองลองขึ้นปั๊มชาร์จให้หน่อยครับ ขึ้นหกสิบก็ได้เบาๆให้ขึ้นไป อีกหน่อยค่อยๆขึ้น เบานะ ปั๊มชาร์จนะ เบาค่อยๆขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ปั๊มชาร์จจะดิ้นๆหน่อยนะครับ ขึ้นอีกหน่อยได้ไหม อ๋อถ้าเกิดจะหนักเครื่องครับ เพิ่มปั๊มชาร์จจะหนักเครื่องที่อ่าเบาลงมาเบาลงมาแล้วสามสิบ เอาหน่อยหน่อย อ่าแล้วนะ เอานี่หนักเครื่องนะครับปั๊มชาร์จเราจะปั๊มชาร์จเราเบาไม่ค่อยลง ลองลองเร่งเครื่องหน่อยพี่บอส เป็ดเป็ดลองเป็ดลองเบานั้นหน่อยเป็ดยี่สิบยี่สิบอ่าเบาอ่าเอาเอายี่สิบเอาขึ้นยี่สิบเราใช้สัญญาณยิง regulator นะครับอ่า regulator ยิงเปิดที่ยี่สิบอ่าติดเครื่องครับผมอ่า นี่ ปั๊มใหญ่ครับผม จะได้สี่ร้อยโอเคพอตัดสี่ร้อยนะครับขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ พ่อเอาพ่อหกพันพ่อขึ้นนิดหน่อยขึ้นนิดนึงเลยอ่าลุก อ่าลุกหลังครับผม อ่าขึ้นไป ให้ได้สี่ร้อย อีกอีกอีกอ้าวพ่อโอเคขออีกรอบขออีกรอบ โอเคครับพ่อ test ส่งงานครับผมเดี๋ยวจะลองปั๊มชาร์จดูนะครับปั๊มชาร์จมันแปลกๆหน่อยเป็นลองเบาตรงนั้นดูดิเป็นอ่า ลองลองลองตั้งปั๊มชาร์จให้หน่อยดิปั๊มชาร์จทำไมมันดูแปลกหน่อยลองมาขึ้นดิขึ้นเบา พี่บอสเบาเครื่องหน่อยก็ได้พี่ เอาเอาขึ้นนั่นนะ อ่าขึ้นเอามันมันยิงสู้กับตัวนั้นใช่ป่ะ ถ้าเกิดตัวนั้นเบามันจะลงใช่ป่ะ อ่าลองขึ้นดูปั๊มชาร์จก็ขึ้นนะครับ อ่าแต่ปั๊มชาร์จนี่มันดูแปลกๆหน่อยนะครับขึ้นได้อีกไหมได้ไหมปั๊มชาร์จขึ้นได้นะครับนู่นหกสิบแปดสิบร้อยนะครับแต่ว่าปั๊มมันใหญ่ไปนะครับ เราก็จะส่งงานอาดับเครื่องเลยพี่ อ่าปั๊มชาร์จได้นะครับ แต่ว่ามันลูกใหญ่ไปนะครับ เราจะดูว่าต้องบอกพี่เขานะครับ ว่านี่เราเปลี่ยนเราเปลี่ยน O-ring ให้นะครับ เปลี่ยนซีลให้ เพราะว่าปั๊มมันใหญ่ไปแต่ไม่รู้ว่าพี่เขาไปใช้อะไร เราตั้งให้เป็น control มือ แปดสิบ นี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับผม อ้าวส่งงานปั๊ม ZX สองร้อยขีดหนึ่งครับผม